สวัสดีแฟนๆ Excavator Thailand ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ Excavator Thailand จะพาทุกท่านมาชมรถขุด ซึ่งเป็นแบรนด์ชื่อดังจากแดนมังกรกันอีกหนึ่งรุ่น ที่มีการใช้งานแพร่หลายกันทั่วโลก LONKING มีการผลิตเครื่องจักรกลหนักมากมาย อย่างเช่น รถขุด รถตัก รถโฟล์คลิฟต์ สกิดสเตียร์ รถบด และมีอีกหลายขนาด รวมไปถึงอะไหล่ที่เป็นแบรนด์ของ LONKING เอง และอะไหล่ OEM ซึ่งเป็นอะไหล่ที่ได้มาตรฐาน มีอะไหล่ทดแทนสามารถหาซื้อได้ง่าย ส่วนประกอบของเครื่องจักร LONKING ไม่ว่าจะเป็นบุ้งกี๋ ห้องเก๋ง บูม อาร์ม และการผลิตอะไหล่กำลังส่งหลักเอง ไม่ว่าจะเป็น Main Control Valve มอเตอร์สวิง มอเตอร์ตัวเดินและกระบอก ทางโรงงาน LONKING เป็นผู้ผลิตเองทั้งสิ้น และขั้นตอนผลิตจะมีวิศวกรผู้ชำนาญงานเป็นผู้ควบคุมตั้งแต่ต้นจนจบ นั่นก็คือรถขุด LONKING CDM 6225 นั่นเองครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ Cummins TDI Direct Injection 6 สูบ สามารถรองรับน้ำมันไบโอดีเซลได้ทุกชนิด ทนทานดูแลรักษาง่าย ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 152 แรงม้า ที่รอบเครื่องยนต์ 1,950 รอบต่อนาที ส่วนอีกหนึ่งรุ่นในรหัส CDM 6225E1 ใช้เครื่องยนต์ Common Rail Tier 3 6 สูบ สามารถรองรับน้ำมันไบโอดีเซล B10 แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้าที่รอบเครื่องยนต์ 2,000 รอบต่อนาที น้ำหนักปฏิบัติการของตัวรถอยู่ที่ 21.8 ตัน บุ้งกี๋ที่ให้มามีขนาดใหญ่จุใจถึง 1.2 คิว 6 ฟัน พร้อม side cutter ด้านข้าง เสริมแกร่งหลังบุ้งกี๋ด้วยการดามเสริมแบบดามเรียบช่วยลดแรงต้านเวลาขุดทำงานนะครับ บูมของตัวรถมีขนาดความยาวที่ 5.67 เมตร และอาร์มยาว 2.92 เมตร ซึ่งจะมาพร้อมลาย piping ติดตั้งมาให้จากโรงงานไม่ต้องเสียเงินไปติดเพิ่มเองในราคาหลักแสน ห้องคนขับกว้างขวางออกแบบให้ทำงานได้สะดวกสบาย เบาะสามารถปรับได้ตามสรีระคนขับทำให้คนขับสามารถทำงานได้อย่างสบาย โดยทางโรงงาน LONKING เป็นผู้ผลิตเอง สามารถเก็บเสียงได้ดี ช่วยตัดเสียงรบกวนในขณะทำงาน หน้าจอสีใช้งานง่ายทันสมัย คอยแจ้งเตือนสถานะการทำงานของเครื่องจักร วิทยุบลูทูธภายในห้องคนขับอำนวยความสะดวกขณะทำงาน มีปุ่มสวิตช์การทำงานต่างๆของเครื่องยนต์ในตำแหน่งที่คนขับสามารถทำงานได้ง่าย ระบบ control แบบจอยสติ๊กช่วย control การทำงานให้ง่ายขึ้น ช่วยเพิ่มความนิ่มนวลในขณะทำงาน ปั๊มไฮดรอลิก LONKING ผลิตโดยโรงงาน LONKING เอง มีขนาดความใหญ่ถึง 130 ซีซี แบ่งออกเป็น 2 ระบบตามรุ่นย่อยของรถ ในรุ่น CDM 6225 เครื่องยนต์ Cummins Direct Injection ใช้ระบบควบคุมไฮดรอลิกแบบ Negative Control มีระบบไฟฟ้าน้อย ดูแลรักษาง่าย ค่าซ่อมบำรุงต่ำ สำหรับรุ่น CDM 6225 E1 Common Rail จะใช้ระบบควบคุมไฮดรอลิกแบบ Positive Control ระบบกรองน้ำมัน 3 ขั้นตอน ช่วยลดปัญหาน้ำปะปนกับน้ำมัน ช่วยเพิ่มความทนทานและลดการเสื่อมสมรรถภาพของเครื่องยนต์ ระบบกรองอากาศแบบ 3 ชั้น ช่วยกรองฝุ่นให้สะอาดก่อนเข้าเครื่องยนต์ ไส้กรองมีอายุการใช้งานยาวนาน ประหยัดค่าบำรุงรักษา มาพร้อมระบบระบายความร้อนขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นแผงแอร์ หม้อน้ำ อินเตอร์ และออยล์คูลเลอร์ ช่วยทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เคาน์เตอร์เวทขนาดใหญ่ ผลิตโดยโรงงานของ LONKING เอง มีความแข็งแรงทนทาน และยังช่วยในเรื่อง balance ของรถได้อย่างดีเยี่ยม และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ตะแกรงกันกระจกตรงช่องวางเท้าด้านหน้าห้องคนขับ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการทำงาน ในเรื่องของการลดอันตรายจากหินไม้ในขณะทำงาน ในส่วนของชุดช่วงล่างจะมาเป็นแบบ 8/2 โรลเลอร์ 8 ลูก carrier 2 ลูก ใบ track ขนาด 80 เซน แผ่น track ผลิตโดยโรงงานของ LONKING เอง มีความแข็งแรงทนทานและใช้งานได้อย่างยาวนาน ชุด Final Drive จากทาง LONKING ช่วยรองรับงานหนักได้เป็นอย่างดี ในส่วนของชุดไฟส่องสว่างจะมาเป็นแบบ LED Full Option มาทั้งบูมซ้ายบูมขวา ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าของหัวเก๋ง ด้านหลังของหัวเก๋ง และก็บริเวณท้ายเคาน์เตอร์เวท ซึ่งบอกเลยว่าความสว่างนั้นเพียงพอต่อการทำงาน สำหรับรถขุดแบรนด์ LONKING มีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ โดยบริษัท Infamat จำกัด มีศูนย์บริการอยู่ทุกภูมิภาคทั่วประเทศ มีทีมบริการที่พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และช่างมากประสบการณ์ที่พร้อมดูแลลูกค้าถึงหน้างาน มีการเช็คระยะรอบการทำงานของลูกค้าสม่ำเสมอ โดยทีมงานมืออาชีพที่จะดูแลลูกค้าได้อย่างดีแน่นอน ทำให้ลูกค้าสามารถมั่นใจได้ว่า LONKING ใส่ใจในการบริการลูกค้าอยู่ตลอดเวลา ราคาคุ้มค่าต่อการลงทุน ราคาเป็นกันเอง จับต้องได้ตามสไตล์รถจีน และคุณภาพไม่แพ้ใครอย่างแน่นอน กิจกรรมพิเศษจากทาง LONKING และ ExcavatorThailand สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเป็นเจ้าของรถหรืออยากทดลองขับรถ LONKING สามารถ inbox เข้ามาได้ที่ Facebook Page LONKING Thailand หรือ add LINE LONKING TH ตามที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ และอย่าลืมแจ้งว่ามาจากช่อง ExcavatorThailand ก็รับไปเลยนะครับ หมวกสุดเท่จากแบรนด์ LONKING เอาไปใส่สวยๆหล่อๆกันเลยนะครับ ย้ำนะครับ รีบนะครับ มีจำนวนจำกัดนะ ถ้าดูแล้วถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ExcavatorThailand ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ แอดบูมและ ExcavatorThailand ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ